สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับเรากันอีกเช่นเคยนะคะทุกคน และในวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม ซอมบี้กันนั่นเองนะคะ มัธยมซอมบี้นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราอะก็จะมาเล่นอันนี้กันเลยนะคะ มัธยมซอมบี้ และแล้วก็มาพบกับช่องนักแคสเกม Fun Family ที วี นะคะ และก่อนจะไปเริ่มเกมอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์และที่สำคัญกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลย นี่เราก็มีปืนนะทุกคน โอ้โห นี่มัน ฝูงซอมบี้นี่ว่า นี่เนี่ยยิงยิงยิงโอ้ยแหลกแหลก คือเราไม่ช่วยเพื่อนนิดหน่อยเลยเหรอ เออเราก็ช่วยอยู่เนี่ย ไอ้บ้านี่นี่ เฮ้ยมันตามเรามา มันตามเรามา เพื่อนช่วยหน่อย มันตามฉันมาเนี่ยเออนี่ แตกไป ไอ้ โอ้โห เฮ้ยมีบอสด้วยเหรอ อันนี้คือบอสนะ เราต้องยิงบอสอืม ไปไปไปยิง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 โอ้ยยิงไม่โดนสักดอกโอ้ยเอ้ยเกือบจะพูดคำหยาบแล้ว นี่ ไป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  ไอ้นี่นี่โอ้ย เอ้ามันมาข้างหลังด้วยเหรอ เออใช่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 เราต้องระวังโอ้โหมันตามมาเป็นฝูงเลยจ้าอีหนู ตามกูมาเป็นฝูงเลยโอ้โหเหี้ย มีคำเตือนด้วยนะคะก็คือถ้าเราพูดคำหยาบขออภัยด้วยนะมันต้องจำเป็นจริงๆมาเล่นกันต่อ นี่แตกแล้ว มาดิมาดิ ไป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 ยิงหัว เพื่อนช่วยหน่อยเด้ โอ้โหแล้วมัวแต่ยิงทางนี้ไม่ช่วยอะไรโอ้โห บอสมา บอสมาบอสมาอ๋อ อุ๊ยบอสคานเหรอนี่ยิงเลย ยิงยิงยิงเอ้ยอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมาขอร้องขอร้องขอร้องเถอะ อย่าตามมาฉันขอร้องเถอะนะ อุ๊ยมันตามใครไปวะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มาดิมึงมาดิมึงมาดิว้ามีแต่พวก โอ้โห อยากจะบ้าตาย ไปใกล้ใกล้เดี๋ยวนี้ นี่มาเลยมาเด้มาเด้ กระสุนเติมเร็วๆดิเฮ้ยตรงนี้มีด้วยตรงนี้มีด้วย เพื่อนเพื่อนเพื่อนระวังด้วยเด้อ เอ้ยอย่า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 อีตัวนี้มึงอย่านะ เอ้ยมันมาหาเราอะมันมาหาเรา โหไม่ช่วยตรงนี้กันหน่อยเลยเหรอ มันตามฉันมาแล้วเนี่ยมันตามฉันมาอย่างเดียวเลยโอ้มันตามเพื่อนคนนั้นไปโอ้เป็นฝูงเลยเป็นฝูงเลย แล้วแล้วแล้วเราจะยืนอยู่อย่างนี้แบบบื้อซื่อเหรอเราไม่ไปช่วยเพื่อนกันเหรออ๋อเดี๋ยวไปช่วยจ้าฉันมาช่วยแล้วนะจ๊ะ อีอีอีเออวิมีตัวไอ โอ้โหเกือบพูดอันนั้นละ เป็นคำหยาบที่แบบไม่สุภาพเลยจ้า มาเล่นต่อเล่นต่อ ระวังตรงนี้ด้วยระวังตรงนี้มีสองทางมันมีสองทาง เราต้องเอากระสุนออกไปฉันเอากระสุนยังไม่มีอย่าอย่าอย่าลุมฉันอย่าอย่าเด็ดขาดอย่าเด็ดขาดไปลุมอีนู่นไป ฉันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกนายซะหน่อยโอ้โหมาเป็นฝูงเลยว่ะ ยิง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  ปิ้ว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  เออ ชูชู ปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ยเพื่อนรัด โหเราผู้สาห์จะยิงอันนี้สักหน่อยรัดเอ้ยนัดเราอ่ะเอ้ยรัดรัดเราอ่ะเออรัดหรืออะไรวะ มาเด้มาเด้อีอีอีอือ แหม เดินอย่างก็ คน คนแบบสมัยแบบเท่ๆเลยอ่ะ โอ้โหมันไปลุมใครวะนะ เจ็บเจ็บเจ็บอย่า ยิงยิงยิงโอ้โหตรงนี้มาเป็น อย่าขึ้นมานะถ้าขึ้นตบนะกูตบนะ อ้าวอ้าวอ้าวเรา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  โอ้ no very good มันไปลุมอะไรกันตรงนั้นนะยิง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  กระสุนอ่าเปลี่ยนปืนเอาปืนนี้เลย อุ้ยอุ้ยแรงอยู่แรงอยู่ รอซอมบี้มันออกมาเฮ้ยทางนี้ออก แล้วทางไหนออกตรงนู้นออกตรงนี้ก็ออกตรงนี้ก็ออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเยอะกว่าเดิมวะ จิบหายละจิบหายละเจียมตัว ชิบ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  เติมกระสุนแล้วแล้วเออนี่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 เฮ้ยระวังตรงนี้ระวังตรงนี้ อืมอืมอืมเอ้ยจิบหายแล้วจิบหายแล้ว เอายิงไม่โดน ไอ้กระเทยสารแหน่จังเลยนะ อย่านะมึงอย่านะมึงอย่าพ่นสีเขียวนะ เราต้องระวัง อุ้ย มันเยอะเกินอะ ใช้ปืนแบบดาบฆ่าอสูรเลย มาดิ ฉันพร้อมลุยอะนี่ หนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกยื้อ มาดิ ปิ้วนี่ อย่าพ่น อืม นี่ตายไปซะอีแก่ อย่าเว้ยมันลุมฉันนี่ มันพ่นอะไรอีกละอ่ะตายไปแล้ว เออนี่ อย่ามาใกล้ ก็บอกแล้วว่าอย่ามาใกล้ฉันจะยิง อ๋อ ตอนนี้มันลุมฉันแล้วเนี่ย เอ้ยนี่เอ้ย เฮ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากเพื่อน เออ นี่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 แน่นี่แน่นี่แน่ แหมคิดว่าจะมีเกาะกำบังเหรอแต่ยังไงเลือด แกก็ยุบจุดดี นี่ เดี๋ยวเราจะช่วยเพื่อนของเรานั่นเอง โอ้ซอมบี้ตัวใหญ่มากถ้ามันขึ้นแบบบูภูเขาอะไรแบบเนี้ยเว้ยยิงต้นมะพร้าว ต้นตาลนั่นแหละหรือต้นมะพร้าวเนี่ยอย่ามายุ่งกับใครนะอย่ามายุ่งกับฉัน และอย่ามายุ่งกับเพื่อนฉันเด็ดขาด แก จะมาเล่นกับฉันก็ลองดูสิ นี่แน่ โอ้ยก็ไม่โดนอะไรก็ไม่รู้สมเทศจริงๆเลยว่ะ ปิ้ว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  โอ้โหไอ้ห่านี่นี่ ไปไกล หืมอีน่าอีน่าส้นตีนเนี่ย เฮ้ยเพื่อนมึงก็ไม่ช่วยกูเลยมันลืมกูแล้วดิ อืมอืม ออกไปไกลๆออกไปไกลๆออกไปไกลๆอีพวกซอมบี้ ไอพวกซอมบี้สันดานหมา ไปไกลๆ อุ้ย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 เละ ไปไกลๆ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  มันลุมฉันแล้วนี่ ช่วยด้วยมันลุมฉันแล้ว มาเป็นแถวเลยว่ะ นี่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 เพื่อนก็ช่วยยิงมาดิอืมโป้งชึกๆเดี๋ยวเราช่วยยิง นี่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 อุ้ยทำไมปืนเพื่อนมันแรงกว่าเราวะ โคตรเย็ดเย่โคตรเย็ดเดอร์เลย ยิงยิง โอ้ย ขอเข้าไปร้านอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะ พอเราจะจบคลิปแล้วพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน อ่าทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะไม่รู้ว่าจะมาต่อ อี พี สองหรือเปล่ารอดูได้เลยนะคะ